Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Darkest Day นะหรือว่า Darkest Day นั่นเองเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกซอมบี้ที่ล่มสลายนะท่านผู้ชมนะเราก็ได้รับบทเป็นผู้มีชีวิตรอดนะเป็นมนุษย์นะท่านผู้ชมนะไม่ติดเชื้อ รูปแบบเกมนี้จะเหมือนกับแนว State of Decay เลยนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสนุกนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยเกมนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่เล่นเกมนี้เย้คนดูนะก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะ มีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC บน Steam กับในส่วนของ iOS และก็ Android นะท่านผู้ชมนะเล่น cross platform กันได้ใช้รหัสเดียวกันได้นะครับท่านผู้ชมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้นะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ สวย start crafting ยังวะเรา craft ของเสร็จยังโอเค craft ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เอายังไม่ได้ craft เลย เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ craft ของเหรอ แต่ปืนพกเราก็โหดอยู่แล้วนะคนดูนะ โอเคคุยกับจิมมี่ก่อน เกมนี้มีระบบ up level ระบบ craft ของอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะค่อนข้างสนุกนะครับเล่นกับเพื่อนได้หาคนหามนุษย์เป็นมาเป็น มาดูแลบ้านทรัพยากรของเราได้นะท่านผู้ชมวู้ฮู้ easy โอเคผมเปลี่ยนปืนก่อนละกัน snipe ก็ work อยู่นะผมว่า snipe ก็ซุ่มยิงได้ซอมบี้ได้ทีละตัวนะ start craft ก่อนเลยผมเอา snipe ก่อนปืนแรกสวย เย้เราเอา snipe เข้าเลยครับคนดูอย่างนี้ อ้าว start craft ยังวะ นี่ craft ชุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ เสื้อได้โอเค craft ของนี้นั่นได้นะครับ อ้าวแล้วของเราไปอยู่ไหนวะ start craft แล้ว ดูกันดิ อ้าวของหายไปดูอ่ะ <laughs> ของอยู่ไหนอ่ะคนดู ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อ่ะ สวยแป๊บนึงนะคนดูแป๊บนึงผมวนกลับมาดูบ้านก่อน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ไหนอะค้าไปแล้วหรือเปล่า shelter นี่2เอาเมื่อกี้นี่ อ๋อของไม่ได้แล้วคนดู ของไม่พอเหรอ เอาทำไมของไม่ได้วะเฮ้ยงงเลยคนดูครับของแต่ของไม่มา วัตตาฮิก โอเคได้มา500เหรียญเกมนี้สามารถเติมได้มีระบบเงินแล้วก็ระบบเลเวลอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับนี่เลเวลมาละอัพเลเวล ผมจะอัพในส่วนของเจ้าตัวตรงนี้นะครับ HP Max เหรออู้ใช้ได้ว่ะ อันนี้ point skill รีน ผมเอาวิ่งไงคนดูตอนนี้ช่วงนี้ต้องอัพวิ่งให้ไวหน่อยนะครับ ไปเพื่อน ดูกันนี้ปืนไม่เข้าได้ไงวะเราอัพของมาในปืนไม่เข้าเฉย ว่าไรเฮก ไปฮะ 2 โลกว่าเลยเหรอเพื่อน ไป เรา fast travel ไม่ได้หรอคนดูโอ้โห2 โลกว่านี่มันไกลมากเลยนะ เดี๋ยวแล้วถ้าผมย้อนกลับมาก่อนน่าจะ fast travel ได้อยู่นะคนดู ดูดิติ๊กไปบ้านก่อน map ค่อนข้างใหญ่นะคนดูผมบอกเลย map ใหญ่มาก ไปจุดไหนได้ warp ยังไงวะลืมแล้วลืมวิธี warp warp ไม่น่าได้นะคนดูต้องขี่รถไปนะนี่ตรงแบบนี้ ไป เดี๋ยววนมาตรงนี้ก่อนปึ๊บขี่รถได้นะเกมนี้นะครับ ไปเลยเพื่อนโอ้โหขี่โคตรไกล น้ำมันก็จะหมดดา ขี่ต้องขี่ลัดทุ่งดิ ขี่ลัดทุ่งนะคนดูถึงจะถึงไว เอา <laughs> หรือว่า GTA ลัดทุ่งเอาแล้วถึงไวกว่า วู้ฮู้ ไปเลยฮะฟรี เปลืองน้ำมันหน่อยแต่อร่อยชัวร์ Yeah very good ไปถึงยางโอ้โหอีกไกลเลย warp ก็ไม่ได้แสดงว่าตรงนั้นเราไม่มีจุด warp ไว้นั่นนี่มีรถใครจอดตรงนี้วะ ไปไหนนะครับเราขี่แบบลัดเอา ไปถึงไวเหมือนกัน โอเคเว้ยเวกเวกเวก หมุนดีๆหมุนดีๆเพื่อนโอเคไปกันต่อ โอ้ยมีซอมบี้บนนี้ด้วยเหรอวะ ว่าได้เฮก ไปเลยจับ Take it easy ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยไปเรื่อยๆครับอยู่ฝั่งนู้นนะฮะท่านผู้ชมนะ ผมจะขี่อ้อมทำไมวะคุณดูแล้วก็ขี่ข้ามได้นี่ เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เลยที่เราเล่นตอนนั้นนะคนดู มุมเนี่ย ซ้ายซ้ายสวย โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยคนดูขี่อ้อมโคตรไกลอ่ะ โอเคโค้งนี่แหละ โอ้ภาพก็สวยเกินพี่ อันนี้เกมมือถือนะฮะ ดูใช้ได้เลยนะครับคนดูระดับเนี้ย กลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราไป let's go แงนแงนไปหาจิมแฮนคุก โอ้น้ำมันเหลือ4เหลือ5เมื่อกี้นี่เหลือ6เหลือ 4% แล้ว <laughs> ถึงไหมเนี่ย3 2โอ้โห ถึงว่าถึงอยู่ 1% เอ๊ะ น้ำมันหมดพอดีเลยกู ลงดิ เติมมันก่อนคนดู refill โอ้ไม่มีถังน้ำมันซะด้วยกูได้เดินอีกแล้ว เอาอ่ะวิภาพสวยจัดเลยคนดูผมบอกเลย สวยมากเลยนะครับนี่ นี่ก็เริ่มกลางวันแล้วนะคนดูนะ โอเค ก็ นี่เลยถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะเกมแบบแนวนี้นะครับอันนี้เริ่มกลางวันแล้วแสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วคนดู เรากลับมาสู่ที่เดิมของเราตรงนี้นะครับ พร้อมกับอาวุธชุดใหม่ โอ้ภาพสวยภาพสวยใช้ได้ใช้ได้ คนดู เอาเรื่องเอาเรื่องนี่เปิดกระปุงกระปืนมากระเป๋ามาไปทีนี้เราไปอัดซอมบี้กันดีกว่าช่วงวันกลางวันซอมบี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนั่นคือซอมบี้เยอะ นี่เอาเลยดิคนดูมาเอาสักหน่อยดิเอาเลยเอาใช้เอาเลยเอาใช้สวย โผล่มาดิ เอาเลิกเอาใช้สักหน่อย Security Safe ตรงนี้เปิดเต็นท์ได้แล้ว แล้วโดนมันทำร้ายแถวนี้นี่หว่าพวกโจรนั่นน่ะ วู้ฮู้ ขึ้นมาแล้วเพื่อน เอาอีกแล้วจิม ไม่ใช่จิมนี่หว่ารอบนี้เป็นโจรเราแตก open loot all จิมเรามาจัดการแล้วคุณดู Here you go พวกนี้มันตุยจาก part ที่แล้วที่เราโดนมันลอบสังหารนะครับท่านผู้ชมนะลอบทำร้าย เออเย่ ไปกันต่อเลยฮาเฟ่โอ้800กว่าเหรอ fast travel ได้ไหมวะรถเรา มันไม่เหลือแล้วนะนี่นะ ไม่ได้ตรงนี้อีกโอ้โห800เหรอ วิ่งโคตรไกลรถเราน้ำมันหมดไปแล้วเพื่อน มา มาดิ มาแตกสวยครับ โอ้ภาพสวยจัดคนดูภาพโคตรสวยอะ นี่ ในเมืองที่ล่มสลายนะท่านผู้ชมนะ จากซอมบอย ไป ยาฮู Take it easy โอ้700กว่าเมตรโอ้โหกูวิ่งจนเหนื่อยอ่ะพี่วิ่งจนเหนื่อยเลยนะคนดู รถเราอยู่นู่นนะฮะ รถเราน้ำมันหมดนะครับตอนนี้ แต่ผมอัพ stamina มาอยู่พอได้อยู่นะพอได้แบบได้เสียอยู่ แต่กูวิ่งทั้ง part เลยนี่มันก็ไม่ไหวนะ fast travel ได้ไหมวะตรงนี้ ไม่ได้คนดูต้องวิ่งเอา โอ้รถก็แบบรถก็เจ๊งกันแล้วอ่ะ ไป กด shift ทีเดียวมันก็วิ่งยาวๆแล้วนะมันต้องกด shift ค้างนะครับ เรามันหน่อยด้วยซอมบี้ นี่แน่เอาสิ ตัวตึง ไปต่อ เกมยอดนักวิ่งยอดนักวิ่งจริงๆเอาหน่อยอันนี้ ไม่เป็นไรอยู่บนพื้นเดี๋ยวผมจัดให้ ไม่เคยคัดจัดให้ตลอด ไปฮะยาวๆฮะบอกเลยเดินยาวๆ เดินจนร้อ เดินจนร้อเรียกซอได้ไหม เฮ้ย เอาว่ะเอาเรื่อง โตเกโตเกโตเกใจตุงเซโตฉีใต้ตุงเซ โปกีใต้ตุงเซโปกีโปกีใต้ตุงเซป้าจากไว้ ตุ๊ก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 ไปครับไปครับ ลุย ไปกันต่อ ตกสีตกตีตายตรงเซตกฉีตายตรงเซ เดินไกลจังเลยวะโอ้ยเกม เดินโคตรไกลคนดู โอ้ภาพสวยเนี่ยภาพชัดมากเลยนะครับผมบอกเลย เนี่ย มีซอมบี้ตรงนู้นด้วยว่ะ ซอมบี้ก็อยู่ไกลซะด้วยนะ เอาดิเอาดิ ไปต่อ200กว่าเมตรครับนี่มาทำอะไรแถวนี้วะอุ้ยผมไปกดอะไรผิด อุ้ยซอมบี้ ไปไหนแล้วนั่นน่ะ หัวแตก ไปกันต่อครับคนดู วิ่งยาวๆหน่อยวิ่งยาวๆหน่อยวู้ฮู้มาเลยครับฮาฟรี เฮ้ยมันให้เข้ามาในนี้ว่ะมันคืออะไรนี่ในนี้ จุด safe zone จุดที่2ของเราหรือเปล่า โอเคตรงนี้เรียกรถได้นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นอันนี้พวกเราเต็มเลยนะครับ สวยเพื่อน เอาละ สตีฟเพื่อนรัก ฉันมาแล้ว คุยกับสตีฟก่อนเลยคนดู สตีฟนอริสโอ้โหหน้าเหมือนนั่นน่ะใน The Walking Dead เลยอะ สวยไป ทีนี้ไปทำ quest อะไรต่อฝั่งนู้นใช่ไหมผมเรียกรถก่อนเลยถ้า800กว่าเมตรอย่างเงี้ย มาแล้วเว้ย ลงมาจากพระอาทิตย์รถเราวู้ฮู้ขอบคุณครับ แต่น้ำมันหมดนี่ว่า หายแล้วน้ำมันหมดคนดู กูเติมยังไงเนี่ย item น้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาดูร้านค้าในนี้ก่อนดิ นี่ซื้อกับตะลุงนี้แน่เลยน้ำมัน เปลี่ยนก่อนเลยครับมาลุงมีน้ำมันบ่ โอ้ไม่มีว่ะเฮ้ย ได้อัปเกรดโอ้โหไม่มีลุงไม่มีน้ำมันขายจริงๆเหรอ ผมดู shop ก่อนดิ เนี่ยอันนี้เกี่ยวกับ car รถเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยน้ำมันมาจากไหนวะ บ้าไม่มีน้ำมันแล้วผมจะขับยังไงล่ะ เอ๊ะ ดูดิเฮฟเกี่ยวกับน้ำมัน survival ไม่มีน้ำมันจะขับยังไงอะ กิวโอเคไม่ใช่ตรงนี้ Life นี่ไม่ใช่โอ้โห มีรถนะครับท่านผู้ชมนะนี่น้ำมันเราหาจากไหนได้ดีกว่าเอางี้ น้ำมันผมจะหาจากไหนได้ ฟาร์มเอาเหรอ ฟาร์มเอาแน่ๆเลยคนดูน้ำมันเนี่ย ต้องฟาร์มเอานะครับคนดูนะน้ำมัน ดูดิ โอ้โห ของค่อนข้างที่จะหายากกันเหมือนกันนะเนี่ยคนดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมThe Dark เกม Darkest Day นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเหมือนกับเจ้าตัวเกมState of Decay หรือว่า War Z DayZ นั่นเองนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า